เกาหลัง ลงยัง
ลงรักแร
ลง เอ้อเทือที่สี
ถึง่เข้าหัวไหล่ หมุนมื
ปาด
อ ปาด
เออพอปาดเสร็จปุ๊บเนี่ยเวียงมือ เออ ท้องแขนคลึงขวางหนึ่ง
ท้องแขนคลึงขวางหนึ่ง
ท้องแขนคลึงขวางฝ่ามือลาบลงไป ท้องแขนคลึงขวางฝ่ามือปาด
ท้องแขนคลึงขวางสอง
ฝ่ามือปาด
ท้องแขนคลึงสาม
เนี่ยฝ่ามือปาด
ท้องแขนคลึงสี่ ท้องแขนคลึงห้า
เก่งมากเย่าออก เย่าออกอย่าปาดผ่านจังซี่ซื่อๆเนี่ยปาดผ่านบอกกำปาดผ่านบอกกำ ปาดผ่าน บอกกำเข้าใจพอสูตรเสร็จปุ๊บถ้ามันยังมีอีกเยอะ ถ้ามันครึ่งไว้ถ้ามันยังมีอีกเยอะ เยอะมากมากมากอ้าวปาดมาสุดทั้งนี้ปาดมาสุดทั้งนี้ จับแขนลูกค้าคืนมันเยอะโพด อ้าวเอามือลูกค้าไปวางกับพื้นทั้งนั้น กำสี่สองข้าง กำสี่สองข้าง กำสี่สองข้างตัวเขาจะบ่เบี้ยวแขนลูกค้าตั้งให้ตรงตรงกลาง ตัวลูกค้าแขนลูกค้าจะบ่เบี้ยว สี่ลูดลงถึงหนึ่ง
สี่ลูดลงถึงหนึ่งหนึ่ง
กำลูกกำ
สี่ลูดลงถึงหนึ่งสอง สี่ลูดลงถึงหนึ่งสาม
แขนลูกค้าต้องว่างยุหัว บ่ไปทั้งข้าง หาเทือ
สี่ลูดลงถึงหนึ่งหนึ่ง
บ่ต้องมาเหลียวเบิ่งแม่
สี่ลูดลงถึงหนึ่งสอง
ห้า
สี่
มันเกินห้าแล้วแม่บอกว่าห้า เอาพอห้าเสร็จปุ๊บ เอามือด้านทางมือกดลงให้ถึงหน้าอก มันจะอยู่ตรงหยัง มือหนูข้างอยู่ใส มือหนูข้างอยู่ใสหนูหลุดจากใส
จากสี่ถึงหนึ่ง
เออกับแม่พระเจ้าได้สั่งให้หยังมือมันจะต้องขึ้นมาหยังลูก มือมันขึ้นมาหยัง ขึ้นมาอยู่ซี คือหนูอย่านอกเหนือนะลูกถ้าหนูนอกเหนือหนูจะหลงเข้าใจความหมายบ่ มือมันจะมาข้างกับอยู่ซี เอามือทางด้านมือพลิกกดซีลงใส่หน้าอก พลิกกดซีลงใส่หน้าอก ส่วนมือกดลงใส่หน้าอกให้ตรงกับหน้าอก กดให้ตรงสี่กดให้ตรงสี่กดให้ตรงสี่ กดให้ตรงสี่มือกดให้ตรงสี่ มือทั้งด้านมือกดให้ตรงสี่ อ่าแล้วยกตัวขึ้นบ่เลื่อน ยกตัวขึ้น กดร้อยขึ้น สี่ถึงหนึ่งหัวไหล่
สี่ถึงหนึ่งหัวไหล่หนึ่ง
ลงไปสุดๆ
สี่ถึงหนึ่งหัวไหล่สอง
ให้มันทั่วแขนไม่ได้อยู่ที่เดียว
สี่ถึงหัวไหล่สาม
คนสวย ให้มันเป็นห้าเส้นไม่ได้เป็นเส้นเดียว สี่หัวไหล่หนึ่งสี่หัวไหล่สอง
สี่ถึงหัวไหล่หนึ่ง
แล้วก็เลื่อนต่อขึ้นไป
สี่ถึงหัวไหล่สอง สี่ถึงหัวไหล่สาม สี่ถึงหัวไหล่สี่
ห้าจะต้องอยู่พี่ หาต้องเข้าพี่แล้ว สี่ถึงหัวไหล่ห้า หลุดลงสุดสี่ถึงหัวไหล่ห้าเอามือนี้ขึ้นไปเปลี่ยน สี่ถึงโป้ง
สี่ถึงโป้ง
สี่ถึงชี้
สี่ถึงชี้ สี่ถึงกลาง สี่ถึงนาง สี่ถึงก้อย
อ้าวพอถึงก้อยปุ๊บ วางแขนข้างนี้ลง วางแขนข้างนี้ลง เลื่อนตัวมาทั้งข้าง เลื่อนตัวมาทั้งข้าง เอามือสอดเข้าไปใต้รักแร้มือนี้จับแขนไว้มือนี้จับแขนไว้ มือนี้จับโน รักแร้บ้านผู้ใดอยู่หัวไหล่ โน เอาแขนวางลง เอามือสอดเข้าไปใต้รักแร้ ที่หนูบอกว่าแม่อยากเห็น เห็นยังเห็นแล้วยังที่นี่น่ะ เห็นแล้วยังที่นี่น่ะ เห็นแล้วแม่นบ่ แม่อยากเบิ่งนี้ เบิ่งมาที่เนี่ย มือจับอยู่หยัง ดึงหมุนมือขึ้นมาโน มือที่อยู่รักแร้น่ะ